สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปสุขสุขคนดูยายแก้วใส่ใส่เสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าโชว์อกมาเลย เนี่ย มาพักไอ้นั่นมาเที่ยวเขื่อนป่าสัก มาเปิดหูเปิดตาพี่น้องนานๆได้มาที ก็เลยมานั่งกินข้าว ดังรับลมเนี่ยอากาศอย่างเงี้ยรุ่นก่อนมาฉันเวียนหัว เมื่อรุ่นก่อนที่ว่าเวียนหัวมากไอ้ไก่พามานี่แหละมารับไอ้เนี่ย
แรง
รับลมไอ้ไอ้นั่นไอ้ไอ้ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าผ่า ผ่าแม่ไปที่สะพาน เออนี่ ชวนไอ้ฟ้าไปที่สะพานนั่นน่ะสะพานที่ฟ้าผ่าไปให้ผ่าแม่ไปอะ สะพานอะไรนะตรงเนี้ยตรงหลังโรบินสันเนี่ย นี่ใหญ่มากเลยใหญ่เนาะก็เป็นแม่น้ำมาสกายชอบตายเลย เอา
อะไรอ่ะ
ที่ว่าที่ว่าแม่ไปใกล้ฟ้าที่ไปนั่งเซลฟี่กันนะเซลฟี่กันนะ สะพานอะไรวะ
อันนั้น สารกลางฟังก็ไปมาแล้ว
เออสารกลาง
ก็ไปมาแล้วแล้วไปเที่ยวตรง
ไอ้กวางยาง
ไปแล้ว
ขึ้นสะพานยัง
ขึ้น
ไปก็ใคร
ก็ไปกับพี่ฟ้าก็ไป ไปงานอ่ะ
ใช่เหรอวะ
เออ
ไปไปงานกลางคืนแต่ไม่ได้ขึ้นสะพานใช่ไหมน่ะจอดกลางสะพานน่ะ
ขึ้นขึ้นมีไฟสวยจะตาย
ขากลับก็กลับทางสะพาน
อืม สวยต้องไปถ่ายแม่ไปถ่ายได้หลายบาท
มีแต่ขนม
อืม
จังไปน้ำ จะไปขนม
อืม
กินข้าวไม่รู้ไปกินข้าวข้างนอก
เดี๋ยวเซลฟี่ตรงนี้ก่อนเซลฟี่ตรงนี้สักบานเนี่ย ถ่ายวิดีโออัดโอ้โห ว่าแล้ว ถ่ายอัดวิดีโอพี่น้องเห็นปะสวยงามปะ ท็อปเนี่ย แม่น้ำเลยข้างหลังอ่ะ แต่ว่ามันไอ้นะแม่น้ำเออต้องถ่ายอย่างงี้เห็นเห็นเนี่ย
น้ำ
เขื่อนป่าสักจ้ะพี่น้อง ถ่ายถ่ายอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยเห็น ถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้ก็เออ ถ่ายลงไปมากก็จะตกลงน้ำ ถ่ายอย่างนี้ก็จะตกลงแม่น้ำได้พี่น้องนะ เอออย่างว่าจะ กว้างขวางนู้นว่ะ
แต่ไม่มีรอบรถวิ่งไม่เห็นรถวิ่ง
เออไม่มีแล้วไม่เห็นมีใครจัดเลยเพราะว่ามัน มันไม่ค่อยในนั่นละมั้ง
เขาน่าจะมีเป็นรอบๆอ่ะแล้วมันมีกี่โมงนะแล้วคนก็ไปรอกัน
เออ อืม มา
มันยังแกจะตกแล้วเนี่ย
เออยายแก้วขึ้นมาแล้วยายแก้วกิ้ง ยายแก้วกิ้งลงมา เนี่ย เย็นดีจังเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ไฟมักแห้ง โอ้ยหายใจให้คอโล่ง มันไม่ได้สูดอากาศอย่างนี้มานานแล้วเนี่ย มักหลายๆพี่น้อง อากาศดีดี พาลูกพาหลาน ลูกหลานพามาเที่ยว มาเที่ยวไอชมบรรยากาศ เอาอากาศแบบไปเขื่อน เอาอากาศเขื่อนมาให้ ให้ดูแล้วพี่น้อง อืม เจ๊แก้วก็จะนั่งเอาอากาศอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากมาฝากเพื่อนๆเด้อเพื่อนๆเพราะถ้าเจ๊แก้วมันถ่ายย้อนหลังไปทั้งทั้งแม่น้ำนู่นน่ะ เห็นปะลมแห้งเห็นปะโอ้ยสดชื่น โอ้มีแหง <laughs> ลมเย็นมีแรงพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศดีดีเราจะไปนั่งตรงร่มๆเห็นเนี่ยเห็นว่าข้างหลังเนี่ยน่ะเขื่อนป่าสักดูน่ะมันใหญ่มากเห็นไหมอันข้างหลังเนี่ยมันเป็นท้องฟ้าที่ไม่น้องที่เห็นขาวๆเนี่ย มันเป็นแม่น้ำมันเป็นอันเขื่อนน่ะเขื่อนสวยมาก ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นร่ม คนอ้วนเนาะพี่น้อง คนอ้วนกับขาสั่น ขาสั้นแล้วก็ต้องจับขาตัวเองด้วยเวลาจะนั่งจะลุกโอ้ยว่าขาจะเดี้ยงเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่งให้มันสบายเท่านั้นพี่น้องนะเออไม่ต้องมาไขว่กระหงกระห้างมันอย่างแบบอืมกูน่ะเว้ยว่ะอืมดูการดูหลังนะมันมันว่าเห็นว่าเห็นว่าพี่น้องบรรยากาศสวยงาม สวยงามไปตามท้องเรื่องวันนี้เจ๊แก้วทาแป้งมาได้ปะเนี่ยเออทาแป้งมากับ เอ่อปกติเจ๊แก้วจะว่าแต่งตัวประทาแป้งประทาอย่างหนักมากับมาเลยว่าเอาอย่างมากมายพี่น้องมาเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆให้เพื่อนๆได้เบิ่งเออ ไปก็เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศดีๆไปให้เพื่อนๆได้ดูใหม่บ๊ายบาย